อันนี้เวลาหกโมงครึ่งเราตามมาดู ยายเวียงนะคะยายเวียง
ให้ดู
ยายเวียงบอกว่าเป็นต้นเดียวของขอนแก่นที่มีหมากนะคะ
นั่นเห็นบ่
ยายเวียงต้นนี้อายุกี่ปีแล้วอะโวคาโด
นี่เห็นบ่คะ อายุหกปีนี่เห็นไหม
อ๋อ อันนี้เป็นไอ้นั่นกี่เดือนแล้วยายเวียง
ที่ได้กินตอนใดนะเฮ้ออาจารย์
อ๋อนี่นี่ลูกนี้ก็มีนี่ยายเวียง
นี่เห็นไหมอาจารย์เห็นไหม
นี่นี่นี่อีกลูกนึงนี่
นี่เห็นไหมมันมันมียี่สิบกว่าลูกแต่ว่ามันมันบังค่ะ
หลายอยู่ อ๋อเยอะเลย
อืม
ต้นนี้ยี่สิบกว่าปีแล้วใช่ไหม
ไม่ต้นนี้หกปี
เอาหกปีเองเหรอ
เมล็ดพันธุ์ปลูกค่ะ
นี่นี่ดูดิต้นอยู่ข้างล่างก็ยังมี เอาปลูกเมล็ดพันธุ์เหรออ๋อปลูกจากเมล็ด
ค่ะ
ที่ไปซื้อมากินแล้วก็ปลูกนี่นะ
ค่ะ
โอ้เป็นหมากด้วยเก่งเว้ย
อันนั้นของเจิมอันนี้ของย่ายเวียงบักแตงนี่
โอ้ดกด้วยนะคะ
ของไอ้เจิมค่ะ
อะโวคาโดนะคะ
หน่วยใหญ่ๆงามๆเนี่ยอาจารย์มันสิเห็นสุกตอนใดบู๊บ่รู้จักเหตุการณ์เลี้ยงมันสิสุกเลย
เออ เดี๋ยวยังต้องดูผิวมัน อันนี้ยังไม่นั่นหรอก
บ่นะบ่ท่านง่ายดอกอันนั้น
เออประมาณเจ็ดเดือนนี่แต่แต่มันออกดอกมาแล้วนี่
มันออกดอกเดือนกุมภาค่ะ
เออ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
รออีกอยู่นู่นแหละ
มกรามันออกมกราค่ะ
สิงหา
ต้นนั้นท่านเป็นปีนาค่ะเพิ่งออกดอกปีนี้
มิถุนากรกฎาพุละยายเวียง
มันต้องออกดอกหนึ่งปีปีที่สองถึงจะติดลูกประมาณห้าถึงสิบลูกต่อต้น
เราเห็นของไองานไอ้นั่นของแถวไอ เขาค้อน่ะเขาจะปั่นจักรยานช่วงประมาณสักกรกฎาสิงหาช่วงหนาวหนาวน่ะมันจะแก่
อืม
เยอะอยู่นะคะนี่ เต็มเลยยายเวียง
มันติดหลายอยู่จัดกันไม่ก็หลาย แต่ว่ามันก็ยี่สิบกว่าลูกยี่สิบกว่าลูกก็ภูมิใจแล้วค่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยยายเวียง
ที่สามารถทำได้
นี่นะคะเจ้าของแปลง เจ้าของแปลงคือยายเวียงนะคะ
อืม
นางปลูกมาหกปี
กรกฎา
จากเมล็ด
สิงหาเขาบ้า
อันนั้นอะไรอ่ะพี่จุ๋ย อ๋อเก็บชะอมเหรอ โอ้แต่ต้นอันนั้นคือต้นอันมะปรางใช่ไหมยายเวียง
มะยงคิดค่ะ
มะยงชิดใช่ไหม
ค่ะ
ของกินยายเวียงหลายตัวนี่เนาะ มะนาวก็หลายโอ้เต็ม โอ้ดกมากเลย
อืมอันปีนี้ก่อนคันมันได้ผลจังสิตอน ถ้ามันแซ่บมันหยัง
รอกินหมากก่อนนะยายเวียงเอามาให้คนชิมก่อน
อุ้ยกับภาวนาแบบนั้นเด้อาจารย์
ถ้า ถ้ามีคนชิมติดใจเขาจะโอ้โห
โยไปให้กินสุดตึกสุดตึก ตึกละหน่วยละหน่วย
เออเขาจะไปนั่นเลยบัดนี้
ไปใส่กิน
กินกับโยเกิร์ตอร่อยนะนี่อะโวคาโดนี่
นี่ละสิ่งที่ต้องการที่สิเฮ็ดอ่ะอยากให้มันเหลืออยากไปให้เพิ่นซีมว่ามันแซ่บบ่
นี่ลูกนี้เราเห็นเมื่อกี้นะคะ
อยู่ตรงนี้เลย เอ้าตอนมันเป็นซ้ำนี่มันก็แทะแทะไปเห็นกับตาเลยสองหน่วย
ดกมากนะคะเนี่ย เดี๋ยวเวียงจะได้ห่อแล้วมั้งนี่
หัวมันหลุดแล้วอาจารย์ตอนตอนนั้นหัวมันทอมาย่องคิดบัดนี้พ่อมันใหญ่มันเลยแตกล้นอันกระดาษเลยล้นออก
<laughs> เออ
ต้องในหัวไหมค่ะ
โอ้ อืม
ข้างบนมีหน่วยบ่
มีตัว
เต็มเลยยี่สิบกว่าลูกเห็น
เข้าไปใต้ต้นก็สิเลี้ยวเห็น
เธอต้องเธอต้อง
เห็นยายเวียงบอกว่ายี่สิบกว่าลูก
เอาที่เก็บลูกมานะเนี่ย
เดี๋ยวเรารอดูตอน
เป็นเรื่องจริงแล้ว
อันนี้มันคือเรื่องจริงนะเนี่ย
นางภูมิใจแหง
ขนาดคนปลูกเนี่ยยังนั่งเฝ้าแทบจะไม่หลับไม่นอนกลัวกระรอกจะกิน